เรื่องรองเสียดฟ้านภากว้างใหญ่ แดนดินถิ่นล้านนาไทยดอยสะเก็ดเชียงใหม่ แห่งสันปูเลย วัดป่าขุย ญาติโยมศรัทธาเอื้อนเอ่ยตำบลเขตสันปูเลยได้ชื่นเชยแล้วพาสุขใจ ญาติโยมพี่น้องพึ่งใจพึ่งพาศูนย์รวมจิตใจศรัทธาได้เข้ามา บูชากราบไหว้ ร่วมบุญทุนทาน สร้างสรรค์พัฒนาสืบไป บ้านวัดพัฒนาร่วมใจ คงไว้ชั่วกาลนาน กราบพระประธานใจชื่นบานขอโชคนำชัย อุโบสถผู้วัดกว้างใหญ่ คงยึดใจพี่น้องศรัทธา อดีตเจ้าอาวาส ครูบาประหลัดปัญญา ยึดใจพี่น้องนานมา องค์แห่งบุญญา ศรัทธาเลื่อมใส เชิญชวนพี่น้องร่วมงานประเพณีสงน้ำพระธาตุทุกปีเดือนแปดเป็นที่นี้งานบุญยิ่งใหญ่ ที่วัดป่าขุยสืบสานทานทุนบอกบุญเอิ้นไป ร่วมบุญสุนทานร่วมใจเจริญพรอวยชัย ให้ทุกเมื่อทุกคน กราบพระประธาน ใจชื่นบานขอโชคนำชัย อุโบสถคู่วัดกว้างใหญ่ คงยึดใจพี่น้องศรัทธา อดีตเจ้าอาวาส ครูบาประหลัดปัญญา ยึดใจพี่น้องนานมา องค์แห่งบุญญา ศรัทธาเลื่อมใส เชิญชวนพี่น้องร่วมงานประเพณี สรงน้ำพระธาตุทุกปีเดือนแปดเป็นที่นี้ งานบุญยิ่งใหญ่ ที่วัดป่าขุยสืบสานทานทุนบอกบุญเอิ้นไป ร่วมบุญสุนทานร่วมใจเจริญพรอวยชัย ให้ทุกเมื่อทุกคน
โอเค ลืมปิด